ไม่มี คำสอนใดๆในโลกใบนี้ ที่ให้เราแสวงหาลาภสักการะ แสวงหาทรัพย์สมบัติทั้งหลายบนโลกใบนี้ ไว้มากๆเพื่อจะไปเสวยความสุขในวันข้างหน้า ไม่มี เพราะทุกสรรพสิ่งในโลกใบนี้เป็นสมบัติของโลก ที่ต่างล้วนแล้ว มีการเกิดขึ้น สักพักหนึ่งทุกอย่างจะเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาของมัน สิ่งที่ใกล้เราที่สุด ที่กายอันนี้ที่เราบอกว่าเป็นของเรา เราเห็นตัวอย่างอยู่มากมาย ที่มันสลายร่างให้เราเห็น ท่านบอกว่ามีดินมีน้ำมีไฟมีลมผสมกัน เป็นรูปร่างที่เราเห็นทุกวันนี้เขาถึงว่าธาตุสี่ขันธ์ห้า เป็นภาระอันหนักหนอ ที่ต้องแบกหามมาตั้งแต่เกิดจนถึงวันตาย ยังไม่มีใครหายาวิเศษชนิดใดได้ที่ให้บุคคลนั้นไม่ตาย ยังไม่มีใครหายาวิเศษได้ให้คนนั้นไม่เจ็บไข้ได้ป่วย และก็ไม่แก่ชรา ไม่มี ไม่มีนายหมอนายแพทย์คนไหน ที่หายาที่ดีที่สุดเลิศที่สุด ให้คนนั้นไม่เจ็บไม่ป่วยเลยตั้งแต่เกิดจนตายไม่มี ท่านถึงบอกความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา แต่ใครก็ตามที่ยอมรับไม่ได้แค่ต้องมันเข้าให้ก็รับมันไม่ได้ทนทุกข์ทรมานกับมัน จริงไหม นี่แหละ เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนมองข้าม ตกเป็นเหยื่อของกิเลสตัณหาทั้งหลายก็เพราะเหตุผลนี้ เพราะเชื่อว่า สิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นน่ะ ถูกทาง จริงไหม?